สวัสดีครับ มื้อนี้ แดกดุเดือดครับ
แดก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 ดุเดือด
สิมาเฮ็ด แกงเนื้อครับ แกงเนื้อ แกงเนื้อใส่หน่อไม้ส้ม นี่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มใส่ผักอีตูพร้อมใส่ผักอีตูหอมๆนะครับ ครับ ครับ ผักอีตูแล้วก็มีหอมแดง พริกสดตะไคร้ครับตะไคร้ หัวสิงไคร้นะครับ ใส่ อันดับแรกก็ต้องตำ ตำเครื่องแกงก่อนครับอันดับแรกครับ หั่นตะไคร้ ใส่เข้าไปแล้วก็ตำครับอันนี้ครับ ตำด้วยครับอันนี้ ครับตำพริกเรียบร้อย ตัก ขวด ขวดใส่ถ้วยไว้ เออ ไว้วางไว้ก่อนเอา บัดนี้ครับ เนื้อมาครับอันนี้ครับนี่ครับเนื้อครับ หั่นครับอันนี้ครับ หั่นเป็นตอนพอดี ตอนใหญ่หลายก็กินยาก ตอนน้อยหลายก็บ่พอคำครับ ตอนพอดี จังจังแซ่บครับ นี่ครับหลังจากเขาหั่นแล้วแล้วบัดนี้นี่นี่ยกเคียงให้เบิ่งหั่นเรียบร้อย หั่นเรียบร้อยก็เอาไป ใส่หม้อเตรียมร่วนบัดนี้ ใส่หม้อ มาใกล้ๆ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป นี่ นะครับ ใส่หม้อไว้ แล้วก็เอา เครื่องแกง ใส่เลย ปาบปาบ ใส่เกลือ โอ้เกลือบ่ใส่ครับเกลือบ่ใส่น้ำไม่สมมันนี่สมมันสิเข้มมันนี่เข้มอยู่แล้วบ่ต้องใส่เกลือ ครับ เออใส่น้ำเยอะลงไปเล็กน้อย ชืดบ่ต้องใส่หลายครับ มาเบิ่งครับบัดนี้ โอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้ว เดือดแล้วใส่หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มเข้าไป หน่อไม้ส้มลงไป วันนี้ก็ ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกครับ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆไปเออ ไป เติมน้ำเล็กน้อย ปิดฝา มาเบิ่งหม้อครับวันนี้ครับหม้อเดือดนะ โอ้เดือดแล้วครับวันนี้ เดือดแล้วครับ ใส่ผงชูรสจังหน่อยกัน มันจะได้แซ่บ เอ๊ะไป หนึ่งช้อนเต็มเต็มโอ้โห ใส่หลายโพด ใส่ตะไคร้ที่เขาปาดไว้ครับดับข้าว ตะไคร้ อันนี้มีใบผักอีตูด้วยครับวันนี้ครับนี่ใบผักอีตู นี่ละจุดไข่แม็กอะ มันสีหอมครับใส่ใบผักอีตูมันสีหอม น้ำลายแตกเลยล่ะ ใส่เข้าไปแล้วครับวันนี้ เอ๊ะนี่ ปิดฝาครับวันนี้ ปิดฝา เรียบร้อยครับวันนี้เปิดเบิ่งก่อน โอ้ หอมขนาดปิดแก๊ส ลองตักมาเบิ่งครับโอ้โห โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลโอ้ยโอ้ยจะแสบไหล ตักออกมาเบิ่งบาด เอาซิมไปเหรอฮะ เอาซิมก่อนครับซิมก่อนโอ้ลืมซิม อืม ป้าตัว โอ้ตักเปล่าตักเปล่าตักโอ้หิวหิวหิว เปล่าตักเร็วๆ หิวเข่าเลยบาดเนี่ย เฮ็ดเองแซ่บเองหลาย อื มตักเข้าไป ตักเอาแต่ตอนบัดนี้ ปานนั้นว่าแกงใส่หน่อไม้ส้มตักเอาแต่ตอนเนื้อ นี่ครับอันนี้ครับ นี่ครับนี่ เป็นตาแซ่บบ่หุ่นควันขึ้นหุยหุยอู้ไปบัดนี้ครับไปกินนำกัน นะแล้วล่ะครับบัดนี้ มาลองชิม <laughs> ชิมชิมฝีมือเจ้าของเบิ่ง ให้แต่เมียเฮ็ดให้กินครับเฮ็ดเฮ็ดกินเองนี่กินได้บ่ลองเบิ่ง ลองเบิ่งนะครับเนาะนี่ ใส่ สดเข้าไป ปั๊บเปิดผักอีตูขึ้นมา นี่ครับ ลองเบิ่งกันนะ อืมอืมจำข้าวเหนียวจำแจ่วพร้อมอืม ครับอืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมกดน้ำอืม อืม อืมกดตอนเนื้อขึ้นมา อืมผักอีตูหอมครับครับอืมจำแจ่วใส่น้ำ จะจำหลายครับแจ่ว มันเผ็ดมันจำหลาย อืม อืม จับเลย จับใบผักอีตูใส่น้ำอืม อืม อืม
แดกแดกแดก Duduad.